สวัสดีครับพวกผม Tommy Sloth นะครับคลิปนี้จะมาเป็น Reaction ครับคลิปนี้จะมา Reaction เพลงหัวใจใกล้กันเป็นเวอร์ชั่นภาษาอีสานนะครับ ซึ่ง unit ที่มาร้องเป็น unit มาจากภาพยนตร์เรื่องไทบ้าน XBNK48 นะครับ จริงๆมันออกมาตั้งนานแล้วนะครับมีคนมาทักใน Facebook Fanpage นะครับบอกว่าให้มา React หัวใจใกล้กันอีสานด้วยนะครับ ผมก็เลยอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวจะมา React เลยแล้วกันแต่ผมอาจจะไม่ React ทุกเวอร์ชันนะครับก็มันเยอะไป อุปกรณ์ก็พร้อมนะครับ ซึ่งในเวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะ เป็น แทนคำขอบคุณนะครับ สำหรับเพลงโดดดิด่งที่ขึ้นทะยานสู่100 ล้านวิวนะครับ ก็ยินดีกับ ทุกๆคนทั้ง8คนด้วยนะครับโอเคมา reaction กันดีกว่านะว่ามันเป็นอย่างไร ผม ดูจาก สีหน้าปกแล้วแบบแน่นอน รับประกันความกาวกันได้เลยนะครับโอเคนะครับพร้อมแล้วไปดูพร้อมกับผมได้เลยนะครับจ๊วบ <laughs> แค่ดีก็ไปแล้ว โอ้นอนอนอมาเลย กาวเลย ลองสังเกตเนยดิโอ้โห โอ้โหจัดเต็ม โอ้โห โอ้ นี่เอา background เป็นแบบ อะไรผ้าขาวม้านะผ้าขาวม้า แล้วพวกจักสานทั้งหลายนะ พวกจักสานไม้ เหมือนพวกแบบพวกอะไรวะ ที่นึ่งข้าวเหนียวนะ โอ้ยน่ารักจังเลยเนยเนี่ย โอ้ยส่งจูบไปแก้ว โอ้เนย โอ้โห โอ้โห สนุกมากนะแบบ ต่างกับทุกเวอร์ชันเลย <laughs> โอ้ โอ้โห โอ้ยส่งจูบโอ้ยเนยเอ้ยส่งจูบอีกแล้วจ้า โอ้โห พี่แก้วแก ปิดท้ายซะเลย แต่ละคนกาว สุดนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากพวกยูนิห้องดำนะครับ ก็ จะเป็นส่วนใหญ่ โอเคเนาะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ เพลงหัวใจใกล้กันนะครับเวอร์ชั่นภาษาอีสานนะครับ ต้องบอกนิดนึงว่าเพลงนี้นี่หรือเวอร์ชันนี้เนี่ย ถือว่าสนุกมากๆนะครับ ก็คือเป็นการเอาดนตรีอีสานมาเล่นนะครับ มาเรียบเรียงใหม่ ก็ถือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็หลัง ก็คือโควิดเนี่ยมาระบาดก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยได้เห็นเหมือนเป็น MV นะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบภาพนิ่งนะฮะก็คือเป็นภาพถ่ายอย่างเดียว แต่อันนี้จะเป็นการเต้น ไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสีสันอย่างดี แล้วก็มีผ้าขาวม้า แล้วก็จักสานที่เป็นนึ่งข้าวเหนียว อันนี้ก็ถือเป็น background นะ ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ ก็ขอชื่นชมนะ ขอชื่นชม ผมขอชื่นชมเลยนะครับสำหรับทีมงานทุกๆท่านเลย แล้วก็ตัวน้องๆเองด้วยนะครับ ที่ทุ่มเทให้กับ MV นี้ครับเวอร์ชันนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกับช่อง Tommy Sloth นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับ แล้ววันนี้ Tommy Sloth มี Facebook Fanpage นะครับ ก็ไปติดตามกันได้นะครับ ก็ไปพูดคุยกันได้นะครับ แล้วทุกๆคนเนี่ยชอบอะไรในตัว MV ในเวอร์ชันนี้บ้างนะครับ ก็ไปคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปแล้วจ้า ไปแล้ว